รู้ไหมว่าตัวเองเกิดวันไหนอะบอกดิวันที่เท่าไหร่
นี่คือตำรวจ
เร็ว
สิบห้า
แอบก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกเอาเร็วเมื่อไหร่
หมายถึงคณะเกิดวันที่สิบห้า
อ๋อคิดว่าของน้องน้องเท่าไหร่นะยี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ฮะ
เขาตำรวจ
ยี่อะไร
เขาสุดเขาตำรวจตื่นเมื่อนั้น
ตื่นเมื่อนั้น
ใช่
โจรมันเอาขนมไปแล้วอด
ไอชิก็ยังมีมาม่าอยู่
เหรอแล้วชิชิมันเกิดชิพาไปเลี้ยงไหนลูก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พาเลี้ยงเลี้ยงอะไรมันเกิดชิชิจะเลี้ยงอะไร
อ๋อชิดูแล้ว
เออเลี้ยงอะไรลูกเลี้ยงอะไรลูก
สี่สี่
ต้องให้ตำรวจกินข้าวก่อน
อ๋อเหรอ
ตำรวจหิวอ่ะ
อืมอืม
จำไม่ได้ว่าตัวเองเกิดวันไหนอะเชี่ย
บอกเกิดเดือนนี้มันว่างั้นแต่มันคงไม่รู้วันนะเด็กอ่ะ
กินข้าวแล้วลุงทงก็กิน
แล้วชี้จะกี่ขวด อายุครบกี่ขวบ
เจ็ดถ้าถ้าวันเกิดฮิชิก็จะโตแล้วด้วย
โตกี่ขวบกี่ขวบโตแล้วกี่ขวบ่
สี
กี่ขวบชี้กี่ขวบลูกนะ
ไม่รู้
เอ้าพอวันเกิดโตแล้วอะรู้แล้ว แต่จะกี่ขวบอะ
ไม่รู้
เอาแล้วเขาถึงเรียกว่าโตอะโตจะอายุประมาณไหน
ไม่รู้อะ
เอ้า
สูงเลยนะ
สูงเลยใช่ไหม
สูงกว่าสุดอีกอะ
โอ้โหต่อไปยายก็ไม่ไหวแล้วสิใช่ไหมต่อไปฮาชิก็ต้องอุ้มยายแล้วใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าตัวอ้วนละ
เดี๋ยวอ้วนเลยใช่ไหม
นี่ของคุณยายพี่อะไรบ้าง
เรือเรือถอยถอยถอย
อาจารย์จ้องจะเอาไปไหน
ถอย
จะเอาไปไหน
ถอยก่อนไง
อืมเอาเอาเอาสะดุดหัวทิ่มหัวทิ่มหัวตำ
นี่เป็นของพี่โต๊ะพี่
โอ้โหโอ้โห.